สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ และการกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ ก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนว่าจะลงคลิปให้แบบรัวๆก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็เลยต้องลงไปคลิปเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมานะคะตะลุย topic นะคะ คิดค้น topic ดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะคะ และแน่นอนวันนี้ topic ของเรา Pick a Card 2กอง 1 2 กับ topic ที่ว่า สิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะ คืออะไร 2 กองให้เลือกนะคะทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะไพ่สำรับนี้เนาะกับ topic ของเราวันนี้นะคะ มา 2 กองนะคะ ก็เดี๋ยวจะย้ายที่นะคะ เปลี่ยนที่นิดนึงก็ขอให้ทุกคนอดใจรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาทำ topic นะคะ ให้รัวๆเลยนะคะ เมื่อวานเหนื่อยมากจริงๆค่ะทุกคนนะคะ เดินทางไกลเหนื่อยมาก เรามาดูซิว่าสิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกคุณตอนนี้คืออะไรคะของคนกองที่ 1มาดูซิสิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกคุณตอนนี้เด็กถือไม้เท้า Queen of Pentacles ตัวตนของคุณนะคะ เป็นราชินีเหรียญนะคะ เป็นแม่เขาชอบคุณมากจริงๆ ชอบคุณมาก ตัวตนคุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนที่มั่นคงอุดมสมบูรณ์กับตัวเองจริงๆนะคะ support และดูแลตัวเองได้ คุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มีความขัดแย้ง เพราะฉะนั้น เด็กถือไม้เท้า เขารอคอยอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ การปรับความเข้าใจนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันนะคะ เขามี passion ของความตั้งอกตั้งใจที่อยากที่จะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเริ่มต้นใหม่ค่ะ The Star อย่างที่บอก 8 เหรียญ คุณเป็นคนดื้อเงียบ คุณเป็นคนมีความอีโก้ในตัวตนของตัวเองนะคะ ชอบอะไรเรียบหรูนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก็บอารมณ์ เก็บอาการความรู้สึกของตัวเองออกแล้วก็ได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นของเขา เขาเป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันขันแข็งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น8เหรียญ เป็นคนนิ่ง มีความขยัน ดูไม่หือไม่อือ ดูไม่แสดงอะไร แต่เขามั่นคง เขามั่นคงกับคุณค่ะ เขายังคิดถึงคุณ แล้วเขายังรอคอยที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ รอการปรับความเข้าใจ The Star The Chariot นะคะ อยากเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆ The Sun ว้าว ไพ่สวยงามมากๆค่ะ รู้ไหมว่าเขากำลังค้นหาวิธีที่จะเข้ามาชนะหัวใจยังไง คุณเป็นคนที่เขาชอบมาก ชอบทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียว เพราะว่าคุณเป็นเปรียบเสมือน The Empress เลยนะคะ ราชินีเหรียญ เพราะฉะนั้น The Sun เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่นะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดี การพัฒนาความสัมพันธ์ การขยับสถานะความสัมพันธ์ เขาคิดและเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง หากลวิธีเพื่อที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็ ปรับความเข้าใจเริ่มต้นใหม่การเดินทางมาพบเจอการมุ่งหน้าจีบอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคสิ่งใดนะคะ The Chariot คนคนนี้เป็น passion ของธาตุไฟก็ได้ คนต่างชาติทางไกลก็ได้ คุณอาจจะได้รับข่าวสารจากเขานะคะ การได้พูดคุยกันในเรื่องอนาคต เพราะว่าเขาคิดถึงเรื่องอนาคตกับคุณนะคะ 3เหรียญ เขาอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ หรือเป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้ว The Sun ด้วย เขารอคอยคุณอยู่ The Emperor ค่ะ ออกมาแล้ว Queen of Cups ตัวตนของคุณธาตุน้ำ ธาตุดิน หรือว่าเขาธาตุน้ำ ธาตุดินก็ได้นะคะ และแน่นอนเขาเป็น The Emperor ค่ะ เขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้ 10 กว่าปีขึ้นไปก็ได้ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่มาก นิ่งมาก เงียบมาก มีเหตุผลนะคะ ชัดเจนในตัวตนของตัวเอง ชอบคือชอบ ใช่คือใช่ รักก็คือรัก ก็จะรักแบบนั้นนะคะ แต่ก็แสดงออกแบบนิ่งมาก ขี้หึงขี้หวงด้วย อยากให้คนรักอยู่ภายใต้อำนาจความควบคุมของเขา ดูเผด็จการนะคะ คือจะไม่แสดงออกอะไรที่มันรู้สึกว่าเว่นเวอร์เกินไปนะคะ จะไม่แสดงความดราม่าอะไรที่มันเยอะ ถ้าคุณแสดงความดราม่า ถ้าคุณทะเลาะกันเนี่ย เขาจะนิ่งเงียบทันทีนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่พูดตรงพูดตรงทำอะไรตรง พูดแล้วก็ทำสิ่งนั้น ไม่ได้ให้ความฝัน ไม่ให้ความมโนเท่าไหร่ ถ้าเป็น The Emperor ที่อายุมากแล้ว เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นระดับผู้นำขึ้นไป และเป็นคนที่เก่งขยันทำงานด้วยนะคะ คิดเยอะคิดมาก แล้วก็ ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เก็บรายละเอียดของคุณทุกอย่างแน่นอนทีเดียวคนคนนี้ ถ้าคุณบล็อกเขาหรือถ้าคุณไม่ได้บล็อกหรือคุณทะเลาะกันมีปัญหากันเขาส่องเขามองคุณเขาดูคุณอยู่แน่นอนเขาจับตาคุณด้วยความรู้สึกของเขาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหน เพราะว่าเขาแอบแอบมามองคุณอยู่แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีการวางแผนในอนาคตที่ดีเขามองอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ เขามองอนาคตระหว่างคุณกับเขาเขารอคอยอยากให้คุณกับเขาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์คือเขามีการคิดมีการ plan ในเรื่องของอนาคตไว้เรียบร้อย แต่เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณ อาจจะยังไม่ได้พูดให้คุณได้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าการรอคอยมันคุ้มค่ามากๆนะคะ และก็เขาเข้าใจโลกดี เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะ คือถ้าขึ้นเป็น The Emperor เป็นตัวตนของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิต เข้าใจโลก เข้าใจทุกอย่างที่มันจะเป็นไป หรือเป็นคนที่แบบ ถ้าอายุน้อยกว่าเขาก็จะเข้าใจผู้คนเข้าใจความสัมพันธ์เข้าใจทุกอย่างได้ดีอะค่ะ เป็นเหมือนกับเป็นผู้ให้พร้อม support ดูแลคนรักพร้อมแต่งงานได้ทุกเมื่อคนคนนี้ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาก็สามารถให้คุณได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คิดเยอะคิดมากเหมือนกันทำอะไรมีการวางแผนในชีวิต เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกกับคุณตอนนี้ เขายังคงมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ยังคงอยู่ที่เดิมรอคอยการได้เข้ามาปรับความเข้าใจรอคอยการพูดคุยนะคะ ยังไงเขาเดินหน้าต่ออยู่แล้วเขาเป็นคนที่ทำงานใช่ไหมทำงานหนักยุ่งมากใช่ไหมแต่เขาสุดท้ายแล้วเขาก็จะรอในวันที่ใช่วันที่มันลงตัวนะคะ เดินทางมาพบเจอกับคุณพูดคุยกับคุณปรับความเข้าใจ คิด plan เรื่องราวของอนาคตความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีนะคะ เด็กถือไม้เท้าคือการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าอะไรที่ขัดแย้งก็คุยกันได้ลงตัวนะคะ เพราะว่ายังไงเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ เพราะเขายังคงมั่นคงแล้วก็ชัดเจนกับคุณอยู่รอคอยกับคุณอยู่ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเทจบหรือนิ่งจากเขามานะคะ ราชินีถ้วย ก็เป็นคนที่แบบบางครั้งคุณคือไม่แสดงออกหรือว่าไม่ได้พูดอะไรให้เขาได้รู้สึกว่าคุณชอบเขาหรือว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เขาก็เลยบางทีแบบเขาอาจจะนิ่งไปเลยหรือว่าต้องใช้รอเวลาจังหวะจริงๆ เพราะว่าคนคนนี้มองความสัมพันธ์แบบ เหมือนกับว่าเป็นความมีความเป็นผู้ใหญ่และมองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะด้วยว่าเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ กรณีนะคะ ใครที่ทะเลาะกันเขาก็อยากปรับความเข้าใจ เขาก็ยังมั่นคงอยู่กับคุณที่เดิม รอคอยการ ปรับความรู้สึก รอคอยการเดินทางพบเจอ วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตนะคะ คือกำลังคิดหาวิธีวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคต เพื่อที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเดินหน้าไปต่อได้ แน่นอนเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณและอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ คนกองที่1นะคะ ยังไงก็ขอให้ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เดี๋ยวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปลงตัวในจังหวะที่ใช่นั่นเองนะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้นะ ก็สิ่งที่เขาคิดและอยาก จะบอกคุณตอนนี้ คือเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากเข้ามาเดินหน้าปรับความสัมพันธ์ปรับความเข้าใจ อยากมาพบเจอ แล้วก็มองอนาคตระหว่างคุณกับเขา คิดถึงเรื่องอนาคตกับคุณไว้ด้วย ยังไงเขาก็ยังรู้สึกรอคอยกับคุณเหมือนเดิม และคิดถึงคุณเหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกคุณตอนนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงาน แห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่2 สิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอก คนกองที่2ตอนนี้คืออะไรคะ Devil นะคะทุกคน หนึ่งไม้เท้า ว้าว เป็น passion ของความ คือความบ้า ความต้องการนะคะทุกคน ความ crazy หนึ่งไม้เท้าคือการ เริ่มต้นนะคะ จุด ความสัมพันธ์ จุดไฟ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็น passion 8ถ้วย คุณกับเขามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหันหลังออกจากกันใช่ไหมคะ นิ่งกันไปใช่ไหมคะ หันหลังออกจากกันไปใช่ไหมคะ มันยังคงค้างคา เขาต้องการที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ 2เหรียญ 1ถ้วย ว้าว อย่างที่บอกค่ะทุกคน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสามารถ ที่จะให้อภัยกันได้นะคะ คือเขา อยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ อุปสรรคทางไกล อุปสรรคหัวใจ การทะเลาะกัน การไม่เข้าใจอะไรก็ตาม ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเดินออกจากกันมา หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนมันอาจจะเอียงๆนะคะ <laughs> ก็เขาอยากที่จะจุดไฟ ในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากที่จะขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึก เพราะเขายังคิดถึงคุณมากๆ และ2ถ้วยด้วย เขาอยากจะให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้เดินหน้าต่อแบบคู่รักความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดถึงคุณและเขายังมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับคุณมากๆเลย มันมีความผูกพัน มันตัดคุณไม่ขาด จะทำยังไงดีที่จะได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาหาคุณนั่นเอง เป็นความต้องการนะคะ การเฝ้ามองอยู่ทุกคืนทุกวัน การยังเสพติดคิดถึงคุณตัดคุณไม่ขาดนะตอนนี้ passion ของหนึ่งไม้เท้าธาตุไฟ เป็นอะไรที่แบบว่าฉันต้องการที่จะจุดไฟในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะทำยังไงดีนะนะคะ 8ถ้วยคิด แล้วก็ปล่อยวางไว้ คิดแล้วก็ปล่อยวางไว้ รู้สึกท้อ รู้สึกคิดเยอะคิดมาก รู้สึกเป็นกังวลเหงาเศร้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง คุณกับเขาอาจจะหันหลังให้การเดินหนีกันไป อะไรบางสิ่งบางอย่าง 2เหรียญคือความคิดถึงแรงพลังงานแห่งแรงดึงดูด หรือว่ามีหน้าที่อะไรที่เขาจะต้องไปจัดการก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าสามารถ handle หน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดี เหมือนกับว่า ถ้าจะเข้ามาอาจจะต้องแบบจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ 1ถ้วยคือการคิดถึงความคิดถึงการขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอพบเจอกับคุณ ปรับความเข้าใจ พูดคุยกันนัดพบเจอดินเนอร์และทานข้าวกันนะคะ เพราะว่าเขา2ถ้วยอะค่ะ เขาอยากเป็นคู่รักของคุณน่ะ เขาอยากเป็นคุณเป็นความรักของเขา เป็นความรู้สึกลึกๆในใจของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะตัดคุณขาดเลย มีความผูกพันและมีความคิดถึงมากๆ อยากเข้ามาเป็นผู้ให้ อยากเข้ามาเป็นผู้ support ดูแลคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนจิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือว่ามีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเขามีหน้าที่การงานอะไรที่ เยอะมากนะคะ หนักมาก หรือมีอะไรที่ยุ่งเหยิงต้องเคลียร์ต้องจัดการก่อน อาจจะต้องเคลียร์ต้องจัดการก่อนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องบอก สิ่งที่เขา คิดและอยากจะบอกคุณคือเขาแบบ คิดถึงคุณ แล้วเขารอคอยคุณอยู่ The Emperor ตัวตนของเขาออกมาแล้ว นิ่งมากนะคะ The Emperor ผู้นี้เป็นราชาที่เป็นจักรพรรดินะคะ ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้ ระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ค่ะ ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำเขาก็สามารถ support และให้คุณได้ แต่ด้วยความที่ว่าเป็น The Emperor เขาต้องเป็นคนที่นิ่งและก็จิตใจเย็นมากๆ ต้องชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมากๆเลย หรือมีบริวารที่ต้องดูแลเยอะแยะมากมาย เหมือนมีอะไรที่ต้องทำ อาจจะเป็นคนบ้างานนะคะ <laughs> คือเป็นคนบ้างาน หรือเป็นมีคนที่แบบต้องดูแลเยอะแยะมากมาย หรือต้องแบบคอย handle นะคะ คอย control หรือว่า manage อะไรต่างๆมากมาย หรือก็เลยต้องแบบว่านิ่งไว้ก่อน เหมือนกับว่ามันค้างคาอยู่ใช่ไหมคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันก็ต้องนิ่งไว้ก่อน ปล่อยวางไว้ก่อน รอจัดการอะไรให้มันได้ดีก่อน แล้วจะกลับเข้ามานะคะ พูดคุยกับคุณ เคลียร์กับคุณให้เข้าใจ เพราะว่าเขารู้สึกแล้วก็คิดถึงกับคุณเหมือนเดิม 4ไม้เท้า ว้าว คนคนนี้เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ 4ไม้เท้า The Emperor เขาอาจจะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาคนนี้ก็ได้ และความรู้สึกว่า เขาถ้าเขาจะคือเขาเป็นคนที่ต้องการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตแน่ๆเลยนะคะ ให้มันลงตัวนั่นเอง และ4ไม้เท้าเขาต้องการแต่งงานนะคะ หรือว่าคุณกับเขาเคยคุยในเรื่องของการแต่งงานมาก็ได้นะคะ เคยคุยในเรื่องของการแต่งงานกัน 4ไม้เท้าเขาอยากแต่งงาน 8ดาบ เด็กถือถ้วย อัศวินถ้วย เขายังคงมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมค่ะ ยังคงมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมนะคะ อัศวินถ้วย เขารอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงขั้นแต่งงานนะคะ สร้างครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ เขายังรู้สึกว่า ยังไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ได้ลดละหรือว่าอะไร แต่แน่นอนมีความรู้สึกนิ่งมากๆ เพราะว่าอาจจะมี เรื่องราวของ อย่างอื่นนะคะ หน้าที่การงานหรือว่าอุปสรรคทางไกล อุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้รู้สึกว่ามันจะต้อง control ก่อนนะ มันต้องจัดการก่อนนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้คือเขาอยากที่จะยังต้องการแต่งงานกับคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ การปรับความเข้าใจ ปรับความสัมพันธ์เราให้มันเป็นคู่รักความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่รักเป็นความรักของเขานะ ถึงแม้ว่าเขากับคุณจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าจะติดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะยังมาไม่ได้นะตอนนี้นะคะ ยังมาพบเจอกับคุณไม่ได้ ยังมาทานข้าวพาคุณไปนู่นไปนี่ไม่ได้นะคะ แต่เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ยังคงเหมือนเดิมกับคุณนะคะ อัศวินเหรียญด้วย นิ่งๆ แต่มีความมั่นคง ค่อยเป็นค่อยไป สามารถพัฒนาต่อในความสัมพันธ์ได้ เด็กถือถ้วยเขารอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เป็นถึงขั้นแต่งงานนะคะ รู้สึกแบบนั้น เพราะเขาอยากที่จะแต่งงานสร้างครอบครัว The Emperor เขาเป็นคนที่ถ้าอายุมากกว่าคุณมากเนี่ย ก็จะเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยอยู่นะ หรือว่าอ่อนกว่าวัยสมวัยนะคะ ถ้าเป็นคนอายุมากกว่านะ เขาขี้เล่น friendly แล้วก็น่ารักนะคะ มีบริวารเยอะแยะมากมาย ต้องดูแล ต้องจัดการ หรือมีหน้าที่ภาระอะไรที่ต้องแบบ ต้องจัดการก่อน เพราะฉะนั้นเขารู้สึกคิดถึงคุณ อยากที่จะมาขอคุณแต่งงาน <laughs> นะคะ เพราะว่ามันเป็น1ถ้วยแล้วก็2ถ้วยแล้วขึ้น4ไม้เท้า แสดงว่าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รักกับคุณนะคะ อยากแบบควงแขน ดินเนอร์ ทานข้าวนะคะ คือแบบว่าไปไหนด้วยกัน เดินไปไหนก็เป็นคู่กันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากที่จะทำให้ความฝันเป็นในเรื่องของการแต่งงานให้ได้ ขอคุณแต่งงานนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ ก็ยังคงยึดติดยึดมั่นที่รอคอยโอกาสที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้มันจะนิ่งๆ แต่มันก็มั่นคงนะคะ เพราะว่าพลังงานของ The Emperor ชัดเจนอยู่แล้วว่า รักก็คือรักชอบก็ชอบ ใช่ก็ใช่ เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ คือจะเป็นคนที่ทำอะไร เดิมๆ เหมือนเดิมในทุกๆวัน อาจจะดูนิ่งๆ ดูไม่หวาน ไม่โรแมนติก เพราะเขาเป็นคนตรงๆค่ะ พูดตรงทำตรง ทำอะไรตรงๆนะคะ และแน่นอนถ้าเมื่อเขาแบบมี passion ของความต้องการมากขนาดนี้ ต้องเก็บกดขนาดนี้ไว้แค่ไหนนะคะ ที่แบบทำอะไรไม่ได้ ต้องรอจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตให้เรียบร้อยให้ดีก่อน แล้วค่อยที่จะเริ่มความสัมพันธ์แบบคู่รักอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถเช่นกันนะคะ The Emperor ดูสินี่คือสิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะ รอคอยอย่างบ้าคลั่งรอคอยอย่างความต้องการที่จะจุดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งปรับความเข้าใจขอโทษเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รักเปิดเผยนะคะเป็นความรู้สึกลึกๆอยู่ตรงนี้คืออยากที่จะเดินไปไหนก็มีแต่คุณแล้วนะคะเคียงข้างเคียงคู่กับคุณนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการคืออนาคตการแต่งงานก็ยังอยากที่จะไปต่อจุดๆนั้นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องทำอะไรที่มันควรที่จะทำนะคะก่อนแล้วก็ อุปสรรคไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามสุดท้ายคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าอะไรที่ตัดสินใจสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจนะคะเป็นผู้เลือกเราเป็นผู้เลือกนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานนะคะใครที่เป็นพลังงานแบบนี้นะคะรออะไรจากใครก็จะได้พบเจอกับในช่วงจังหวะที่ใช่ที่ได้มาคุยกันเคลียร์กันคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันเยอะมากก็ได้ค่ะเพราะขึ้น2ถ้วย Two of Cups แตกต่างเรื่องของอายุที่บอกกันอายุมากกว่าหรือว่าน้อยกว่ามากๆนะคะต่างชาติต่างภาษาทางไกลก็ได้นะคะ หรือมีความผูกพันลึกๆที่ยังคงรอแล้วก็ซ่อนกันอยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นความผูกพันที่ยังคงคิดถึงกันอยู่แล้วก็ต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้เพื่อที่จัดการอะไรก่อนนะคะ แล้วก็ นี่คือพลังงานของคนกองที่2และถ้าเกิดเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะและยิ่งเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่มีอดีต เจ็บปวดมาก่อนเนี่ยเขาจะค่อยๆดูด้วยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะให้เวลากับความสัมพันธ์แล้วก็ให้เวลากับคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจงให้เวลากับตัวเราโฟกัสกับตัวเราอะไรที่ใช่เดี๋ยวมันจะใช่ค่ะ นะคะเพราะว่าถ้าคนสองคนเป็นคู่รักความรักกันจริงๆที่มีความผูกพันกันมากๆยังไงแล้วถ้าเจอคนที่ใช่สุดท้ายแล้วจะไม่ไปไหนจะใช่แล้วก็รอกันซึ่งกันและกันนะคะคนกองที่2ก็ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาคิดและอยากจะบอกคุณตอนนี้ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้นะเดี๋ยวจะมาลง topic ให้รัวๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ